รางวัลอะไรไงคะ
ค่ะวันนี้ก็มารับรางวัลผู้ทรงอิทธิพลต่อสังคมดีเด่นค่ะหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นั่นเอง
เออเป็นยังไงบ้างคะกับรางวัลนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากเลยนะคะขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณคณะผู้จัดงานงานนี้ด้วยนะคะที่เลือกให้วีนามาได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลแรกของปีเลยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณแฟนๆค่ะเพราะว่าเป็นคนสำคัญเลยที่ช่วยผลักดันให้วีนามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้
มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความนิยมแล้วก็กระแสของเราตอนนี้ด้วยไหมกับรางวัลนี้
จริงๆอ่ะวีนารู้สึกว่าแคมเปญ10 ล้านที่วีนาได้รับมาทำให้ได้รับความสนใจในสื่อโลกออนไลน์เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องขอบคุณบอสณวัฒน์ด้วยนะคะที่สร้างแคมเปญดีๆแบบนี้มาทำให้วีนาได้แสดงศักยภาพแล้วก็รางวัลนี้นี่แหละก็เป็นผลตอบแทนจากแคมเปญนั้นด้วยค่ะ
เหมือนหลายคนก็มองเห็นความเป็นตัวเองของวีนาผ่านการเป็นแบบ influ ทาง TikTok ด้วย
ค่ะ ก็จริงๆเมื่อก่อนวีนาจะเล่น TikTok ไม่เก่งนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเนี่ยเราทำได้แน่นอนวีนาก็เพิ่งมาเริ่มเล่นจริงจังปีนี้นี่แหละตั้งแต่เริ่มปักตะกร้า
อ่า
เริ่มทำแบบไลฟ์คอนเทนต์ขายของอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งมีแฟนๆที่น่ารักทุกคนที่คอย support วีนาก็ยิ่งทำให้ผลตอบรับออกมาดียิ่งขึ้นก็ต้องขอบคุณตรงนั้นด้วยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์ขายเอง10 ล้านเราได้ค่านี่หรือยัง
ค่าคอมใช่ไหมคะ
ค่าคอมล้าน1,700,000 บาท70,000 70,000
ใช่ ค่ะก็ได้รับค่าคอมเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าคือค่าคอมมันอาจจะไม่ถึง1 ล้านนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบยอดที่ cancel ด้วยมีอะไรหลายๆอย่างบางทีจัดโปรหรืออะไรเงี้ยก็ลดไปตามนั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เกือบเท่ายอดนั้นเลยค่ะได้รับเรียบร้อย
ก็คือได้เกือบ 1 ล้านหรือว่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับยอดนะเพราะหลายคนตกใจว่าได้แบบว่าขายจริงได้จริงได้ค่าคอมจริง
ค่ะ วีนาดีใจนะคะที่นางงามมาขายของแล้วก็จริงแล้วก็ยังทำให้ได้รับค่าคอมด้วยได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยแถมแฟนนางงามยังได้สินค้าที่ดีด้วยอ่ะวีนาว่าการประกวดมันเหมาะสมนะที่จะได้มาไลฟ์ขายของได้ทำคุณประโยชน์ดีๆได้รับแบบสินค้าดีๆด้วยเพราะฉะนั้นรู้สึกดีใจค่ะที่เราตั้งใจขายของก็จริงมีคนช่วยซื้อจริงแล้วเราก็ได้รับค่าคอมจากตรงนั้นด้วยก็ถือว่า win-win ทุกฝ่าย
อะไรยอดเต็มเท่าไหร่ครับที่ขายได้
ค่ะ
10 ล้าน
ถึง 10 ล้านป่ะ
ที่ขายได้ยอดเต็มคือ10,700,000 บาท
อ่ะ
ค่ะ
แล้วยอด
แล้วเราได้ค่าคอม1 ล้าน
ก็จริงๆค่าคอมประมาณ1 ล้านบาทแต่ว่ามันก็จะมียอดที่ cancel หรือว่าบางทีมีจัดโปรโมชั่นซึ่งการจัดโปรโมชั่นเนี่ยค่าคอมก็จะลดน้อยลงตามโปรโมชั่นนั้นๆนะคะก็จะได้ประมาณเท่านั้น
แต่ก็คือตั้งแต่รถทูแสดงว่าค่าคอมนี้น่าจะเหยียบล้าน
เกือบล้านแล้วใช่ถ้ารวมที่ไปไลฟ์คู่กับบอสณวัฒน์ด้วยก็1 ล้านแล้ว ค่ะ
ของพี่ณวัฒน์ตอนที่ไปไลฟ์ล่าสุดได้เท่าไหร่ครับ
300,000 กว่าๆแต่ว่า
3 ล้าน
ถ้าค่าคอมวีนาได้300,000 กว่าๆแต่ว่าถ้ายอดเต็มที่ไลฟ์คู่กับบอสณวัฒน์ได้จริงๆวันนั้นวีนากลับบ้านมาดูได้4 ล้านบาท
อ่า
ใช่ได้ 4 ล้านเลยวีนารู้สึกว่าอุ้ยตอนแรก3.8 ล้านแล้วแสดงว่าคนยังกดมาเรื่อยๆก็ดีใจ
มันมี cancel บ้เพราะว่าเหมือนแบบ
อืม
ค่ะ
ก็เยอะที่โดน cancel ตอนที่ทำแคมเปญ10 ล้านก็โดนเป็นล้านล้าน
ค่ะ ที่ไลฟ์คู่กับบอสนะวัดที่วีนาดูเองนะคะไม่เห็นนะว่ามี cancel เยอะนะคะเพราะว่ายอดยังขึ้นมา4 ล้านบาทก็แสดงว่ามี cancel น้อยจริงๆอ่ะหรือแทบจะไม่มีเลยค่ะ
เรารู้สึกอย่างไรบ้างพอหลายคนมองว่ากังวลว่ากดไปก่อนกดไปก่อนเพื่อให้ยอดถึงแต่พอจริงๆแล้ว
ค่ะ
ยกเลิก
จ่ายเงินไม่โอนอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยไม่ได้นะคะถ้ากดไปก่อนนะคือแสดงว่าวีนาขายเหนื่อยฟรีนะ
เออ
วีนาก็ต้องมาขายเพิ่มถูกไหมคะยอดถึงเพราะฉะนั้นกดไปแล้วจ่ายด้วยค่ะทุกคน
เออเออ เออ
เพราะว่าที่เรากดอ่ะเราอยากช่วยกันก็จริงนะแต่เราได้สินค้าดีๆด้วยนะคะ
เออ
ก็อยากจะให้ทุกคนกดแล้วก็จ่ายแล้วก็จบเลยปลายทางก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่า
เออ
cancel นั่นเอง
อย่างวันนั้นไปไลฟ์กับบอสแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างไปเจอบอสที่นั่นเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็สนุกมากค่ะได้ชมMGI Hall ด้วยแล้วก็ได้ชมห้องของผู้ชนะที่จะได้เข้าไปอยู่
เออเหรอ
นะคะวีนาก็ไหว้ขอสถานที่เรียบร้อยแล้วว่าขอให้ห้องนี้เป็นที่อยู่ของดิฉันในอนาคต
จริงเหรอไปเจอมั้ยเหรอ บรรยากาศห้องมันเป็นยังไงเพราะหลายคนไม่เคยได้เข้าไปเพราะว่าถ้าไม่ได้เป็น
ค่ะ
Miss Universe มันก็ไม่ได้เป็นยังไงบ้าง
เออยังไม่ได้มีใคร
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับโอกาสนี้แต่จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆที่ทำให้ถึงยอด10 ล้านและให้มีวีนามีโอกาสได้เข้าไปดูจริงๆถ่ายคลิปอะไรมาด้วยเดี๋ยวจะลงให้ทุกคนได้ชมกันคือห้องเนี่ยใหญ่มากๆเหมือนอารมณ์เพนท์เฮาส์เลยนะคะมีห้องน้ำที่ใหญ่มี walk-in closet มีห้องนอนที่มีห้องนั่งเล่นอยู่ในตัวแล้วก็มีห้องนั่งเล่นใหญ่ที่มีห้องครัวครบทุกอย่างเรียกได้ว่าตื่นมาทำอาหารอะไรเรียบร้อยมีซักผ้าด้วยนะเรียบร้อยแล้วก็เดินลงไปข้างล่างขึ้นรถไปทำงานได้เลย
เออ
ประมาณ
อันนี้มันอยู่ที่ไหนครับห้องเนี้ย
ค่ะอยู่ที่ MGI Headquarter Office ค่ะ
เอาขึ้นไปแล้วพอเราเข้าไปถึงเราไปพูดตรงไหนหรือว่าเราไปเจิมตรงไหนว่าห้องนี้ต้องเป็นของฉัน
ก็คือบอสพาขึ้นไปนะคะกับทีมงานก็น่าจะอยู่ชั้น3ถ้าวีนาจำไม่ผิดนะอยู่ชั้น3แล้วก็วีนาก็แบบขอเจ้าที่ในใจอ่ะเดี๋ยวบอสได้ยิน
เอาขอเจ้าที่ว่า
<laughs> ขอในใจว่าแบบขอให้ตรงนี้เป็นที่ที่ฉันได้มาอยู่ในฐานะผู้ชนะแล้วกัน
ถามว่าไหมว่าทำไมถึงต้องสร้างไว้ที่นี่
ค่ะ วีนาคิดว่านะวีนาอาจจะไม่ได้ถามโดยตรงแต่ว่าบอสบอกว่าการที่ผู้ชนะมาอยู่ที่เนี่ยมันก็เรื่องของความสะดวกสบายเพราะบางคนอาจจะอยู่บ้านต่างจังหวัดหรือว่า Miss Grand International เขาอยู่บ้านต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้ามีที่พักให้กับเขาอ่ะก็ทำงานได้สนุกแล้วก็สะดวกด้วยก็ตื่นมาลงไปข้างล่างก็มีรถรับส่งไปทำงานเลยค่ะ
ย้อนกลับไปบรรยากาศวันนั้นไลฟ์สดเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ค่ะ ตื่นเต้นนะคะแล้วก็มีการเดินมีการตอบคำถามที่แบบไม่เตรียมกันมาก่อนจริงๆอ่ะวีนาก็รู้สึกว่าดีใจนะคะที่บอสอยากจะเห็นศักยภาพของวีนาแล้วก็อยากจะให้คำแนะนำของวีนาซึ่งบอสให้คำแนะนำดีมากๆเลยแล้ววีนาก็จะไปปรับตรงนั้นเรื่องของทีมงานด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนทีมงานเรียบร้อยแล้วเพราะว่าวีนารู้สึกว่าเราผลัดเปลี่ยนบริษัทใหม่เหมือนกับเรามาสมัครงานบริษัทใหม่เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทีมงานเราทุกคนทำงานร่วมกับบริษัทใหม่ได้อย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าเป็นทีมงานที่เขามองแล้วว่าอาจจะเคยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับผู้ถือลิขสิทธิ์เก่าอย่างเงี้ยวีนาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทีมงานใหม่ซึ่งก็ได้แจ้งไปแล้วว่าเปลี่ยนแล้วจริงๆตอนนี้ไม่มีทีมงานแล้วค่ะเดี๋ยวก็ต้องมาตามหาดูว่ามีใครที่พร้อมจะมาทำงานตรงนี้กับวีนาบ้าง
ตอนนี้คือทีมงานที่เปลี่ยนมายังไม่ครบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรสาเหตุที่เราต้องอยากเปลี่ยนทีมงานเพราะว่า
ค่ะ คือจริงๆอ่ะบอสให้คำแนะนำตั้งแต่วันที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วอะค่ะว่าเขาอยากจะได้ทีมงานที่ พร้อมที่จะทำงานจริงๆแล้วก็ทีมงานที่อาจจะไม่ได้มาจาก เวทีเก่าที่วีณาเคยประกวดซึ่งวีณาก็เข้าใจตรงนั้นเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเหตุการณ์และการปฏิบัติ ในฐานะพนักงานของ MGI เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งวีณาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะวีณามองว่าถ้าในเมื่อเรามาทำงานที่ใหม่แล้วอ่ะเราก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ เกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะปรับตัวตอนนี้ก็ยังปรับอยู่เป็นเรื่องทีมงานไปละต่อไปในอนาคตถ้าบอสแนะนำอะไรวีณาก็พร้อมที่จะทำค่ะ
จริงๆมันยากไหมด้วยความที่มันฉุกละหุกทุกอย่างมันจะต้องแบบ road to แล้วจะต้องประกวดแล้ว เรามันต้องตัดสินใจอะไรอย่างเหนื่อยไหมหรือว่ามันจะต้อง
ก็จริงๆต้องเด็ดขาดค่ะเพราะว่าวีณาบอกเลยว่าวีณามารอบที่4ในการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยอยากจะได้มงจริงๆแล้วถ้าบอสเองเป็นคนบอกว่าจะไปได้ถึงจุดนั้นอะทีมจะต้องพร้อมด้วยนะแล้วจะต้องแบบ ทีมหลังบ้านจะต้องไม่เคยมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับ เวทีเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะไม่กับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดมาอย่างนี้แล้วถ้าเราไม่ยอมทำอะวีณาว่ามันก็บอกได้ตั้งแต่ต้นเลยว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้มง
อืม
เพราะฉะนั้นวีณาก็พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะปรับแล้วก็ขอบคุณบอสจริงๆที่ให้โอกาสวีณาแล้วก็บอกแนะนำวีณามา
อย่างเรานำเสนอยังไงเพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนมากไปเดี๋ยวจะเหลือไม่เหลือความเป็นวีณาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทีมมีหน้าที่มาอาจจะเติมแต่งหรือว่าปรับในเรื่องของ support ในเรื่องของชุดหรือการแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่ตัววีณาจริงๆก็คือวีณานี่แหละตั้งแต่7ปีที่เรารู้จักกันมาก็เป็นวีณาอยู่อย่างนี้นี่แหละถึงแม้เปลี่ยนทีมแต่วีณาก็ยังเป็นคงเป็นวีณาที่ทุกคนรักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นชุดอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าในเมื่อวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าแบบนั้นหรือไม่มีชุดแบบนั้นแล้วคนที่จะสามารถ represent ความเป็นไทยแลนด์หรือว่าไปเป็น Miss Universe ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความ authentic หรือว่ามีอัตลักษณ์ของตัวเองซึ่งก็คือตัวเองจากข้างในเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญที่สุดค่ะ
วีณารู้สึกไงว่าบอสให้โอกาสและเอ็นดูเราเป็นพิเศษ หมายถึงเขาแบบว่า
คนเข้าใจ
นั่นตี
เออ
แอนจะบอกว่าเติมตรง
ค่ะ
ตักเตือนตั้งแต่แรก
นั้นเพิ่มตรงนี้
วีณาว่าบอสน่าจะให้โอกาสทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าวีณามีโอกาสได้พูดคุยกับบอสจากแคมเปญ10 ล้านที่ได้เข้าไปเจอวีณาก็ถามเลยว่างานรับยังไงไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างทีมงานไหนที่บอสโอเคบอสไม่โอเคเพราะฉะนั้นในเมื่อเราถามตรงนั้นไปแล้วเราใช้โอกาสในแคมเปญที่เราทำไปเนี่ยให้เกิดประโยชน์วีณารู้สึกดีใจที่บอสบอกมาตรงๆแล้วมันจะยิ่งทำให้วีณาทำงานได้ง่ายบอสเองก็ทำงานได้ง่ายแล้ววีณาเคารพองค์กรแล้วก็บอสณวัฒน์มากๆเพราะว่าจะเป็นองค์กรที่วีณาจะต้องได้มาร่วมทำงานกันทั้งในระยะสั้นหรืออาจจะระยะยาวในอนาคตด้วย
ซึ่งวีณาก็บอกว่ามันจะได้เป็นเป้าหมายเดียวกันว่า
ใช่
ยังไง
ใช่เพราะฉะนั้นคือเรามีเป้าหมายว่าเราต้องการหา Miss Universe Thailand ที่ดีที่สุด ซึ่งบอสณวัฒน์มาถือลิขสิทธิ์ปีแรกวีนาว่าเขาทุ่มเทมากๆแล้ววีนาก็อยากจะเป็นคนคนนั้นให้เขาและพร้อมที่จะปรับและพัฒนาตัวเองค่ะ
ก็คือถ้าบอสแนะนำอะไรมาเราพร้อมที่จะแบบว่า เปลี่ยนเลย
พร้อมที่จะเปลี่ยนและปรับเลยค่ะ
วีนาแล้วอย่างเรื่องจังหวัด
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเราเล็กอยู่ไม่บอกสักที
ค่ะ ค่ะ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆ
เราจะไปไหนเราจะออกแค่
หรือ
ปทุมธานีแล้วไปตรงนั้นเลยหรือว่าเราจะเลยปทุมธานีไปอีก
ก็ คือเรื่องจังหวัดอะวีนารู้แล้วตอนนี้ว่าวีนาจะลงจังหวัดไหนแต่ว่าวีนาขอเวลาให้ประกวด Miss Grand Thailand จบก่อนเพราะว่าวีนาอยากจะให้เกียรติกับเวทีตรงนั้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวพอจบ Miss Grand Thailand ปุ๊บถึงตาม Miss Universe Thailand ตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มกัน
คือตอนนี้เนี่ย
จะประกาศอะไรตอนที่เริ่ม Miss Universe Thailand จริงๆตอนนั้น
แสดงว่าต้องรอให้บอสกลับมาจากอเมริกาตามที่บอสบอกแรกไปใช่ไหม
วีนาอยากจะให้เป็นในทิศทางนั้นมากกว่าค่ะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็ถึงคราวของ Miss Universe Thailand จริงๆแล้วเราก็ค่อยมาเริ่มเดินเกมกันเพราะว่าถ้าวีนาบอกไปตอนนี้วีนารู้สึกว่าเราไม่
สับไปสับมา
มันจะรู้สึกสับสนระหว่าง Miss Grand Thailand กับ Miss Universe Thailand ด้วยก็เลยเต็มที่กับ Miss Grand Thailand ก่อนเชียร์ทุกคนที่กำลังประกวดเก่งๆกันทั้งนั้นเลยแล้วเดี๋ยวจบแล้วก็มาต่อ Miss Universe Thailand
แสดงว่า วีนาทราบใช่ไหมว่าบอสเป็นคน request เองว่าบอสอยากไปดูเราประกวดตามประจำจังหวัด
ทราบค่ะ
ก็คือต้องรอบอสกลับจากอเมริกาก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ก็รู้แล้วใช่ไหมใคร
ก็ต้องเป็นจังหวัดที่ประกวดหลังจากที่บอสกลับมาจากอเมริกา
ค่ะ ใช่ค่ะก็จัดประกวดตอนที่บอสอยู่ด้วยเพราะว่าวีนาคิดว่าบอสอยากจะมาดูทุกจังหวัดแหละนะคะเราก็เลยให้เกียรติด้วยเพราะว่าบอสเป็นเจ้าของเวทีแล้วก็เป็นบุคคลที่วีนาเคารพมากๆถ้าบอสได้เห็นเราประกวดก็อาจจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากจะให้บอสมาดูด้วย
ตอนนี้มันไม่ลังเลแล้วใช่ไหมมันฟันโชะแล้วหนึ่งจังหวัดในใจใช่ไหม
ค่ะ ฟันโชว์แล้วค่ะ
ไม่ลังเลแล้ว
ตอนนี้ไม่มีลังเลแล้วฟันโชว์แน่นอนว่า มีหนึ่งภาคค่ะ
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งภาค
หนึ่งภาคหนึ่งจังหวัดอยู่ในภาคนั้น
หนึ่งภาคหรือแค่ข้ามหนึ่งจังหวัด ข้ามหนึ่งจังหวัดแล้วก็ไปติดจังหวัดหนึ่งเลย
ประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าจังหวัดที่มีเวทีออกมาแล้ว
อาจจะ
สุดท้ายแล้วพี่ดาพี่ถามหน่อยพี่ดารู้สึกไงว่าพอบอสเขา
ค่ะ
เอ็นดูเรามากอ่ะกลัวเพื่อนๆคนอื่นที่เขามาประกวดเขาท้อตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มก้าวขึ้นเวทีเลยไหมอ่ะ
ค่ะ วีนาดีใจนะคะแล้วขอบคุณองค์กร MGI มากๆแล้วก็บอสนวัสด้วยที่ให้ บทเรียนแล้วก็ให้คำแนะนำวีนาเยอะมากๆเลยวีนาว่านะตอนนี้ที่ทุกคนเห็นว่าบอสให้คำแนะนำวีนาเยอะเพราะว่าแคมเปญที่เกิดขึ้นอ่ะวีนาเป็นคนชนะในแคมเปญนั้นต่อไปถ้ามีคนอื่นที่ชนะแคมเปญอื่นๆเขาก็จะให้คำแนะนำเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่วีนารู้เลยคือบอสณวัฒน์เป็นคนที่แฟร์มากๆแล้ว MGI เป็นองค์กรที่ให้ความยุติธรรมกับทุกคนวันนี้วีนาดีใจมากที่วีนาได้รับคำแนะนำและวันอื่นๆบอสก็จะทำเช่นเดียวกันกับผู้เข้าประกวดทุกคนอยู่แล้วล่ะค่ะ
ยืนยันว่าหนูไม่ดื้อนะคะ
หนูไม่ดื้อนะคะ หนูไม่ดื้อจริงๆเนี่ยบอสบอกให้เปลี่ยนหนูเปลี่ยนเลยเนี่ยหนูตื่นเช้ามาหนูงงมากเลยเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4หนูก็อ่ะโพสเลยเปลี่ยนเลยใช่
เอาเปลี่ยนเลยก็คือมุกไปปั๊บเลย
ใช่คุณเดี๋ยวตื่น7 โมงและ 7 โมงครึ่งหนูโพสเลยภายในครึ่งชั่วโมงคือหนูอ่านแล้วก็
อ่ะ ใจตอบ ใจตอบที่
process อะไรนะคะ
โอเคใช่ไหมกับสิ่งที่มัน feedback กลับมาอย่างรวดเร็วแล้วเราก็ feedback เลย
ค่ะ โอเคค่ะเพราะว่าวีณาคิดอยู่แล้วต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราวีณาต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าวีณามาจากเวทีเก่าที่เคยประกวดแล้วก็รู้จักหลายหลายคนเลยว่าเพราะว่าไม่ได้ประกวดแค่รอบเดียวประกวด2 รอบแล้วก็ทำงานร่วมกันถึงระยะเวลาประมาณ5
เข้าใจเข้าใจเยอะ
ปีอ่ะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันสูงที่ว่าวีณาจะมีความสนิทสนมกับพนักงานหรือว่าคนที่คุ้นเคยกับเวทีเก่าอะค่ะแต่ว่าทีนี้พอมาเวทีใหม่เราก็ทำความเข้าใจแล้วว่าเวทีนี้เขามีความชัดเจนซึ่งเราก็รู้มาอยู่แล้วตั้งแต่ Miss Grand Thailand แล้วเพราะฉะนั้นทำใจไว้แล้วและทีมเองก็ทำใจไว้แล้วเราคุยกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วคิดว่าวันนี้ต้องมาถึงนะถ้ามาจริงๆเราโอเคนะทุกคนในการที่เราจะแยกทางกันแต่ว่าเรายังรักกันเหมือนเดิมเขาก็จะไปเชียร์ในฐานะแฟนๆและกันที่มาให้กำลังใจวีณาส่วนวีณาเองก็พร้อมเต็มที่ที่จะมาแบบยืนหยัดด้วยตัวเองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร MGI
พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนหนูไม่ดื้อเนอะ
ใช่ไม่ดื้อนะคะ
โอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ